เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย อ้าวขึ้นกันเลย
เย
เย้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทำครัวอะไร
้
ทำครัวอะไร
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 เทปนี้เป็นเทปแรก EP 1หูแตก
ดีใจชิบหาย
เหมือนคนบ้าเลยอะ
เทปนี้เราก็มาสอนวิธีทำอาหารที่คาดว่าใครหลายๆคนอาจจะชอบ
ใครหลายๆชน
ใครหลายๆคน
ใครหลายๆคนวัตถุดิบก็มีเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแนะนำตัว
แนะนำก่อนใครตำแหน่งอะไร
อ๋อ โอเคสวัสดีครับผมชื่ออ้างครับ
อังแจ๊บดิ
อ้างแจ๊บด้วยเหรอ
อังแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
เป็นเชฟประจำรายการทำครัวอะไรของเรา
ทำครัวอะไร
แล้วก็เบสแจ๊บ
เป็นอะไรครับ
เป็น
เป็นโรค เป็นผู้ช่วยเชฟ
ผู้ช่วยเชฟภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ผู้ช่วยเชฟ
มันมีตั้งแต่แบบซูเชฟไปเรื่อยๆตามตำแหน่งว่าใหญ่ขนาดไหนคุกไง
เอาต่ำสุดอะ กุ๊ก
กุ๊กธรรมดาทั่วไป
กุ๊กมันดูดี
สจวตเงี้ยเหรออะไรเงี้ย
ก็ยังดูดีเอาแบบภาษาที่มันดู
ไม่ต้องมีงานแล้วพี่อย่างนั้นน่ะต่อมา
Jo แจ๊บครับไม่ได้มีหน้าที่อะไรในรายการนี้นะครับ
ไม่มี
ปั่นป่วนในรายการเฉยๆ
นั่นแหละเรามาดูวัตถุดิบกันเลยไหม ผู้ช่วยครับแนะนำวัตถุดิบหน่อย
นี่คือกุ้ง
กุ้งอะไร
กุ้งอะไรวะ
กุ้งสด เห็ดชิเมจิ
เห็ดนี่มีคำผวนเยอะมากเลยนะ
ขาว
ไม่เอาดิครับ
เห็ดปู
เนี่ยหูเป็ด
เห็ดปั๊ม
ไม่เอาแล้ววาง
เห็ด
ต่อมาเป็นเต้าหู้ไข่ไก่
ต่อมาเนี่ยก็ต้องหนี
โอ้โหดูภาพสวย
อันนี้ตกใจมากเลยนะทำไมครับเต้าหู้
โอ้โห
เต้าหู้ เต้าหู้
แล้วก็
โอ้
หมูสับหมูสับพริกหยวก
อันนี้ไม่ค่อยได้ยินนะ
พริกหนวก
ต้นหอม
ทำไมโชว์ด้านล่างวะก็มีแต่โชว์ใบกันเป็นคนเนี่ย
ก็ใบมันไม่สวย
อ๋อเป็นคนอย่างนี้
อาโชว์กลางก็ได้
วัตถุดิบคร่าวๆมีประมาณนี้แหละ
อันนี้เมนูอะไรวะ
มันคือเต้าหู้น้ำแดงครับ
อ๋อ
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเทสของคนไทยกินน่ะด้วยตัวผมเองพวกเรากินเองเราจะไม่ออกจีนจ๋ามากเป็นแบบไทยๆหน่อยอะไรเงี้ย
จีนนี่ได้ป่ะ
ฮะ
จีนต่ำ
เลิกเล่นมุกทำกับข้าวกันดีกว่ามา
ไป ทำเถอะ เรามาถึงขั้นตอนการหั่นอันนี้ผมจะไม่หั่นแล้วกันผมจะให้เบสหั่นแต่ผมจะแนะนำว่าสำหรับการหั่นของที่เรามีเขียงอันเดียวอย่างเงี้ยอย่างผมมีเขียงอันเดียวเราควรหั่นอะไรที่มันแห้งก่อนสมมุติเราไปหั่นอะไรที่มันเปียกเงี้ยแล้วเขียงมันจะเปียกแล้วต่อไปของแห้งของเรามันจะติดกลิ่นคาวเนื้อหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราควรเรียงลำดับจากการที่ผักกลิ่นไม่มีกลิ่นก่อนอะไรเงี้ยแต่ทางที่ดีคือเขาจะมีเขียงหลายๆอันเขาจะแยกสีไปเลยเขียงสีขาวเป็นของอันนี้เขียงสีแดงเป็นของอันนี้อะไรเงี้ยหั่นอะไรก่อนดี
โอ้ หั่น
หั่นหอมก่อนหั่นครับตัดรากออกหอมเนี่ยจะมีรากอยู่ตรงนี้
มึงดีกว่ามึง
พูดถึงเรื่องมีดอีกทีนึงบางคนเนี่ยกลัวมีดคมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมีดคมอ่ะน่ากลัวน้อยกว่ามีดที่ไม่คม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราหั่นครับ ถ้ามีดมันไม่คมเนี่ย เราต้องออกแรงเยอะมาก แล้วถ้าเกิดมันพลาดไปโดนเนี่ย มันจะเกิดแผลที่ใหญ่มาก
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดมีดมันคมเนี่ยเราออกแรงแค่แบบเนี้ยกดเข้าไปเนี่ย
อ่ะ
คือขาดแล้วพอเราหั่นล่างออกไปแล้วปุ๊บเราไปล้าง
อะไร
ล้างผ่านน้ำครับ
ผ่านเงี้ยเหรอ แค่นี้
ถ้ามันมีแบบพวกส่วนเกินอะไรเงี้ยหยุดเราก็ตัดทิ้งไปเลยครับ ขั้นตอนต่อมาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนที่ทำอาหารเนี่ยพึงระวังไว้เสมอ คือเวลาเราหั่นอะไรที่มันไม่ได้เป็นรูปทรงที่สี่เหลี่ยมหรืออะไรเงี้ยครับ มันจะมีส่วนที่มันดิ้นได้ เวลาเราวางด้านที่มันไม่มั่นคงอะฮะ
เออเออ
แล้วเวลาเราหั่นเวลาเราออกแรงไปบางทีมันบึ๊ดมาโดนมืออะไรเงี้ย
โอ้ย
เออ
อยากให้มันหาด้านที่มั่นคงและกดให้แน่น วิธีการซอยต้นหอมเนี่ย เวลาผมซอยผมจะชอบตัดส่วนนี้ออกไปก่อนแล้วเฉือนลงไปอย่างนี้ ปั๊บ อย่างนี้ เงี้ยมีคนบอกไว้ว่าตรงเนี้ยจุดหมุนของเราเหมือนแบบล้อรถไฟอ่ะเคยเห็นล้อรถไฟป่ะ
อ๋อ
เคยอ๋อที่เป็นเฟืองจิกกักจิกกักใช่ไหมเป็น
เช ด
เนี่ย
แกนโยกแกนโยก
เนี่ยเป็นแกนแบบเนี้ยแล้วเราจะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เล็งว่าเราจะหั่นออกไปเท่าไหร่แล้วพอเราหั่นเราก็เลื่อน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 
ให้กูตัดต่อเหมือนเดิมเหอะ
คนที่แบบเพิ่งหั่นหรือเพิ่งหัดทำอาหารใหม่ๆมันจะช้าก่อนตอนแรก
การทำอาหารไม่จำเป็นต้องเร็วอ่ะยกเว้นเราหิว
ใช่ นี่ถือว่ามีความสามารถนะในการที่แบบรวบของอย่างนี้ได้
โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
หอมอ่ะมันยาวแล้วถ้าเราหั่นหมดเนี่ยเราเสียเวลาประมาณนึงแหละใบที่มันเหี่ยวๆอะไรเงี้ยตัดทิ้งไปก่อนเราแบ่ง เนี่ยแล้วมันรวมกันเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ตัดปั๊บแล้วซอย
เชด
เงี้ย ไปเบสลุย
อ้าว
ระหว่างที่เบสหั่นนะครับผมก็จะไปเตรียมในส่วนอื่น ผมก็เสียวนิ้วก้อยเขามากนะ
เฮ้ยเออ
ไม่อยากให้ดูเหลือเกินต่อมาสิ่งที่เราจะหั่นต่อไปคืออะไร
พริกหยวก
บางคนเขาจะคว้านตรงนี้ทิ้งไปเลยแต่สำหรับผมผมจะหั่นตรงนี้ทิ้งไป
อย่าไปเสียดาย
ทิ้งไป ใช่ ไอ้รูที่มันอยากเข้าไปมันจะเป็นจุดที่แกนมันยึดอยู่แล้วก็มีดเข้าไปเฉือน
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อ่า
ปั๊บระวังมือนะฮะอันนี้คือใช้แรงเบามากเพราะมีดมันคมมาก
มีคำถาม
ครับ
ผมสามารถเอาเม็ดไปปลูกได้ไหม
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเกษตรเท่าไหร่พี่
ฉะนั้นผมขอเลยเผื่อผม
เอาไปเลยครับ
ได้กินพริกหยวก
เฮ้ยแต่ที่แน่ๆเนี้ยเอาไปทำลายได้
อ๋อปั๊มใช่ไหม
เปล่าทำลายทิ้ง
ทำลายทิ้ง
กูไปปลูกต้นไม้ดีกว่า
แล้วก็หั่นไปเลยครับนี่ หั่นแบบนี้
คือหั่นตามรอยกรีดมันเหรอ
ใช่การหั่นต่อมันก็คือหั่นเป็นเส้นๆใช่ป่ะแล้วก็เป็นลูกเล็กๆนี้ให้มันเป็นเส้นออกมา
เออเออเออ
นี่ เนี่ยพยายามจับให้มันแบน
เรียงกันแล้วก็หั่น
อะไรประมาณนี้
ตึ๊ก
ไปสมมุตินะเนี่ยหั่นอยู่ปุ๊บมีดบาดเลยพี่ทำไง
เอาเชือกไปรัดที่แขนกันแล่นพิษกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
นี่มันงูกัดมีดบาดที่คอ
เอาเชือกรัดที่คอกันแล่นพิษเข้าสู่หัวใจ
พิษแล่นไม่ใช่แล่นพิษ
แล้วถ้าเกิดมีดบาดพี่โจอ่ะ
เอาเชือกรัดพี่โจกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
เดี๋ยวต่อมาถ้าเบสหั่นพริกหยวกเสร็จแล้วเราจะให้เบสหั่นเห็ดที่อยู่ตรงนู้นส่วนผมจะตั้งน้ำมันรอตรงนี้แล้วฮะ นี่ครับวิธีการตั้งน้ำมัน
ไม่ใช่
ถ้าอันนี้นอนน้ำมันแล้ว
โอ้
เทน้ำมัน
อ๋อ
ใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เพื่อที่ทอดด้วยไฟแรงประมาณนึงเพื่อให้ตัวเต้าหู้ที่คลุกแป้งมากรอบระหว่างนี้เราจะ
อ๋อ
warm น้ำมันไว้นะครับผม
จะเคลียร์ขยะให้ครับ
warm น้ำมันทำไงฮะ
ไม่กล้าเล่นเท่าไหร่
แล้วเปิดเครื่องดูดควันจะมีเสียงประมาณนึงแหละ เราจะทอดด้วยไฟกลางไฟกลางนะไม่ใช่ไฟกลางที่อยู่ข้างในนี้ไม่เอานะ คืออุณหภูมิปานกลาง
อ่ะนี่คือตะหลิว
เข้าเมืองตะหลิว
เจอหลิวเต๋อหัว
น้ำมันมาได้ที่แล้วจะรู้ได้ยังไง
มันกระเด็นเข้าตาได้แหละชัวร์
ไม่ใช่พี่คือเสียงมันจะเงียบไป
เอาเหรอ
จริงปะเนี่ย
ใช่เพราะว่าการที่น้ำมันมีเสียงเงี้ยหมายความว่ามันมีน้ำอยู่ข้างใน
อ๋อ
พอมันมีน้ำปุ๊บมันก็น้ำมันกับน้ำมันรวมตัวกันไม่ได้มันก็จะดีดน้ำออกมา
อ่าฮะ ผมว่าตอนขับรถน้ำมันเงียบมากเลย
เดี๋ยวทำไมครับ
ก็มันไม่มีเสียงน้ำมันตอนขับรถเลยไง แสดงว่าน้ำมันแม่งได้ที่แล้ว
นี่คือพระเอกของเราที่เราลืมไปแล้วการหั่นเต้าหู้ก็จะมีเส้นบอกตรงนี้นะฮะเส้นปะอยู่ตึ๊ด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 อย่างนี้
ก็ได้โชว์ไปเลย โอ้ย
นี่แน่น้ำ
หั่นเต้าหู้หนาสักประมาณ
นี่
1 เซนครึ่งก็ได้น้ำมันได้ที่แล้ว
นะฮะเราจะคลุกแป้งไหมฮะ
ใช่ครับเราจะคลุกแป้ง
ใส่เลยเหรอ
ใส่ครับประมาณ2ช้อนโต๊ะก็ได้เนี่ยฮะเราค่อยๆเขา
อันนี้เขาไม่เรียกคลุกเรานะ
เรียกอะไรคลุกเขา
เขา
โอเค ต่อมาเราคลุกเสร็จแล้วน้ำมันได้ที่แล้วเพราะมันเงียบเราลงไปทอดเลย นี่ ถ้ากลัวกระเด็นนะครับแนะนำให้แบบใช้ช้อนอะไรเงี้ยช่วย
เราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกแล้ว
คือสีมันจะเปลี่ยนอะจากปกติแป้งเป็นสีขาวอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อมันสุกมันก็จะเป็นแบบสีเหลืองๆอะเคยเห็นแบบพวกของทอดตามร้านขายอะไรเงี้ยป่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นไก่ทอดอะไรเงี้ยสีจะประมาณนั้น
มันจะลอยขึ้นมาปะ
อันนี้น้ำมันมันน้อยมันก็จะไม่ลอยแต่ถ้าเราทำน้ำมันเยอะๆมันก็จะลอยขึ้นมาต่อมาน้ำแดง เราก็ไปที่
โอ้ เสือกล้องตกใจ
ตากล้องดุ้งกับเตาแก๊สน้ำแดงเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกน้ำราดอย่างหนึ่งของอาหารจีนส่วนประกอบมันจะแตกต่างกันไปตามละพื้นที่ของประเทศจีนอ่ะก็มีแบบแต่ละมณฑลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางที่ก็มีเหล้าจีนบางที่มีน้ำมันงาอะไรเงี้ย
จู อืม
ซึ่งสูตรที่เราจะทำวันนี้เป็นสูตรที่ผมคิดว่าผมชอบสุดแล้ว
อ่า
ก็จะเป็นสูตรน้ำมันงาครับน้ำมันงาหาได้จากไหนพี่
ต้องไปเอาในป่า
ทำไมอ่ะ
เป็นป่าที่ต้องอุดมสมบูรณ์เพราะว่าช้างมันเยอะ เราต้องเอาไฟไปเผางาช้างและเค้นเอาน้ำมันมา
ใช่ถุยเนี่ยฮะเราก็ใส่น้ำมันงาเข้าไปประมาณนึงแหละเราใช้ไฟไม่ต้องแรงมากคือสังเกตว่าผมจะไม่ใส่น้ำมันแล้วนอกจากน้ำมันงาเพื่อเอากลิ่นมันจะแบบลอยขึ้นมานะฮะเอาหมูมาครับ
เดี๋ยวเสียว หมู
เราจะเรียงลำดับการผัดจากสิ่งที่สุกยากไปก่อน
อ่ะ
เนี่ยเราเอาหมูลงไปผัดเลยดีกว่าเราไม่เล่นตะหลิวแล้ว ไฟไม่แรงมาก
หมูหอมมาก
หอมมากเลยไม่มีหอมสักอันเลยหมูมากอันนี้หมูมาก
ไปถึงกลิ่นเลย
อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเราทำน้ำซอสเลยในขณะที่หมูมันดิบมันจะคาว
อ๋อ
อ๋อ
คือมันจะไม่เป็นหมูแล้วมันจะเป็นวัวเพราะ
อ่าอ่า
ใช่เหรอ
มันคาวไง อ้าวโอ้ยเยี่ยหมู
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเมื่อกี้ เรียกว่า
หมูยังไม่ตาย
หมูสะดุ้ง
ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม
เอาฮาปะล่ะ
ไม่เอา
นี่ฮานี่เข้านี่เลย เมื่อหมูได้ที่แล้วเราจะทำน้ำแดงกันแล้ว
อ่ะ
เบสของน้ำแดงก็จะมีพวกน้ำเปล่าซอสปรุงรสที่เป็นซีอิ๊วขาว
น้ำเปล่าน้ำไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำใครทำอ่ะ
น้ำไม่เกี่ยวนะ
คือเราก็กะว่าเต้าหู้เราเยอะประมาณนี้ก็ใส่น้ำสัก นิดหน่อยไม่นิดแล้วมันครึ่งแก้วแล้วเนี่ย
อีกนิดนึงหมดแก้วแล้วล่ะ
ไป
หมดแก้ว
เราใส่ผักที่มันสุกยากไปก่อน
อ่ะ
แสดงว่าผักนี่พฤหัสใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแม่พฤหัสก็สุกง่ายกว่าอันนี้ต้องผักที่ต้องเป็นวันจันทร์ ก็สุกยากกว่า
ทำ
ยากกว่า
ใส่ไปครับที่จริงถ้าเราเอาตัวพริกหยวกไปผัดก่อนก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะ
เออ
แต่ผมแค่ไม่ชอบจะเริ่มปรุงรสแล้วครับ
ครับ
รสด้วย
ซีอิ๊วขาวน้ำตาลซอสหอยนางรม
เฮ้ยอยากรู้อ่ะ
ว่า
มันแดงด้วยอะไรวะ
คือจริงๆน้ำแดงมันไม่ได้แดงพี่
อ้าวเหรอ
เป็นสีของซอสหอยนางรม
อ้าวเหรอ
แล้วก็เป็นพวกน้ำเห็ดหอมคือเวลาเราเอาเห็ดหอมไปแช่เห็นป่ะคือน้ำมันจะออกมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
อ๋อทำไมไม่เรียกว่าน้ำตาล
คือไงวะเต้าหู้น้ำน้ำตาล
เออ
มันน้ำมันอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
โอ๊ย เอาขึ้นกันเลย
ไอ้จูไอ้จูดุ้งไอ้จูดุ้ง
กล้องเจิกตรงนี้กล้องเจิกเลย
เสียว กูเป็นคนกลัวแก๊ส
จริงเหรอ
แล้วถ้าถ่ายแก๊สอยู่ข้างกูเลย
เต้าหู้เริ่มได้ซอสเริ่มเดือดแล้ว ปรุงรสกันดีกว่าขอช้อนโต๊ะหน่อย
ช้อนที่อยู่บนโต๊ะเหรอครับ
ใช่ช้อนที่มันขนาดใหญ่เท่านี้ช้อนโต๊ะ
ถ้าเขาบอกว่าปรุงหนึ่งช้อนโต๊ะ
ก็คือเท่านี้ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วใส่แล้วประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ
ใหญ่มากคือต้องไปซื้อหน้าปากซอยก่อนนะ
ต่อมาซอสปรุงรส
ซีอิ๊วขาวเนี่ยนะฮะประกอบไปด้วยลิงหมูแล้วก็มนุษย์ปลา
อันนั้นมันไส้อิ๋ว
น้ำตาลครับนี่ผมไม่ชอบทานหวานมากผมจะใส่แค่ ประมาณครึ่งไม่ถึงนะเป็น1/3ช้อนโต๊ะ
อันนี้น้ำเหนียวป่ะ
ใช่ครับมันคือน้ำแดงน้ำเหนียวนั่นแหละ
น้ำเหนียวเราต้องมีแป้งมันป่ะ
พอดีพี่โจพูดพอดีเลยบอกว่าแป้งมันกับแป้งข้าวโพดจุดผสมพอๆกันนะแต่ว่าตามความรู้สึกตัวผมเองแป้งมันจะคืนตัวเร็วกว่าคือความที่มันเหนียวแล้วมันเป็นน้ำเร็วกว่าคือน้ำมันจะออกมาใสกว่าแต่ถ้าเป็นแป้งข้าวโพดมันจะออกมาขุ่นๆแต่ว่า
ใส่น้ำ
เมื่อเย็นแล้วมันจะแบบไม่เหลว อะไรประมาณนี้บางคนเขาก็ไม่ใส่เห็ดกันนะจริงสูตรเขาก็ไม่มีหรอกอันนี้ผมก็ไม่มีสูตรนะ ผมแบบเอา feeling ที่ผมอยากกินกุ้งครับใส่ไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่ากุ้งสุกง่ายมาก ผมอยากจะพลิบมากเลยอะแต่ว่ากล้องอยู่ใกล้เหลือเกิน
อยากจะฟลิปโกโป
แล้วก็โกมา
เย้เย้
หน้าตาดูดีมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เบสตัดรายการนี้กี่โมงอ่ะ
มาตัดตอนคืน
โอเคเดี๋ยวกูถ่ายแบบ
เนี่ย
ใจเย็นนะครับ ถ้าใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยเราออกไม่ได้แล้วนะ
ทำไม
ก็มันหมดแล้วไงวิธีการใส่ก็ค่อยๆใส่เข้าไปทีละนิด แล้วคนให้มันเข้ากัน
เพื่อให้มันเหนียวแต่ไม่มีรสชาติ เหรอ
มันจะเจือจางลดลงไปนิดนึงแหละเพราะว่ามันเป็นเบสน้ำเนี่ยพอเรากะเวลาปุ๊บมันเริ่มเหนียวแล้วกุ้งก็จะพอดีสุก
อ๋อ
คือเวลาสุกแป้งมันก็จะเริ่มใส อะไรประมาณนี้แหละ
อ่ะฮะ
ปิดไฟได้นี่ปิดไฟ
ไม่ เออไม่รู้จะพูดยังไง
จัดจานครับเราจะเอาน้ำซอสของเราเนี่ยราดลงไป
โอ้
โอ้กุ้งโคตรเยอะอย่างกับที่บ้านเป็นฟาร์มกุ้งเตรียมข้าวกันเลยนะไม่แบบคนทั้งบ้านที่นั่งดูอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยต่อไปครับหน้าที่นี้สำคัญมากเลยถ้าจะตกแต่งให้ดูดีอะไรเงี้ยเขาจะทำเหมือนเผลอๆไม่ตั้งใจนี่ถ้าผมไม่ตั้งใจนะมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ย มันร้อน
ก็เนี่ยคือไม่ตั้งใจเว้ยเฮ้ยเบน
เยอะไป
นี่ให้ตกแต่งเป็นนั่ง
คือที่โรยกระจายอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะเป็นสีเข้มสีอ่อนแล้วก็สีกลาง
สีกลางที่เป็นผู้หญิง
น้ำมันสีกา
สีกาที่อยู่ในนี่ป่ะรามเกียรติ์
น้ำมันสีดา
สีด้า
อ๋อ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่มีแล้วสีดาที่เป็นร้านอาหารป่ะ
น้ำมันสีฟ้า
สีฟ้า
โอเค
เออผมว่าไปศรีธัญญากันเถอะครับ
เออได้ได้ record แล้วเหรอ
Record แล้ว Accord Honda
เย้
เย้ ถึงเวลาที่ผ่อนคลายที่สุดของผมแล้วแหละ
อืม
คือ
เวลากินไงพี่
อ๋อ
แนะนำก่อนแนะนำก่อน
ใครวะเนี่ย
ชื่อจูเนียร์ครับผม
จูเนียร์เป็นอะไร
เป็นคนนี่แหละจะให้เป็นอะไรล่ะ
จูเนียร์เป็นโรค ไม่เอาแล้วไม่เล่นมุกนี่แหละ
โลกอะไร โลกอะไรโลกอะไร
จูเนียร์เป็นตากล้อง
เออ
ถึงเวลาที่เราต้องชิมแล้ว
มากินพร้อมกัน
อ่ะ
กินพร้อมกันต้องเป่านกหวีดป่ะแบบทหารน่ะ
หนึ่ง
อ่ะมา
ปิดว่ะ
อือหืออร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเนี่ย
อุ้ย
โอ้เต้าหู้นี่กรอบนอกนุ่มใน ยังไม่ได้กินเลยพูดก่อนแล้วอ่ะ
ไม่รู้พูดอะไรเลยเนี่ย
อืม อร่อยจังอร่อยจัง
อยากจะให้ท่านผู้ชมไปลองทำกันดูนะอ้างได้สอนไว้แบบละเอียดมากๆแล้ว
ละเอียดละเอียดเทปต่อไปจะละเอียดน้อยลงเพราะว่านี้เป็นเทปแรกมันต้องมีเทคนิคการทำครัวนิดหน่อย
อ๋อ
ผมรู้สึกว่ามันต้องกินพร้อมกันด้วยนะตัวเห็ดเนี่ยมันอีกรสชาติหนึ่ง
อ๋อ
กุ้งอีกรสชาติหนึ่งเต้าหู้ที่ทอดกรอบเนี่ยอีกรสชาติหนึ่งพอมันรวมกันปุ๊บเฮ้ยแม่งอร่อยว่ะ
อืม
มันได้ความมันมันได้ texture ของเต้าหู้ชุบแป้งทอดด้วย
มันเหมือนเหนียวแล้วก็ตัดด้วยฝาดของอันเนี้ย
ต้องกินพร้อมกัน ใช่
ต้นหอมเป็นอะไรที่อร่อยสมชื่อมันหอมอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมันมาเบรกสีแบบแดงๆของอาหารจีนได้ดีตามทฤษฎีสีนะฮะสีแดงเนี่ยประมาณ 70% แล้วสีเขียวประมาณ
อ่า
30% มันคือความสวยงามขององค์ประกอบสีแสดงว่า
อืม
อืม
คนโรยเนี่ยเขามีความรู้ทางด้านศิลปะสูงมาก
ครับมัน
แล้วก็
เก่ง
ทำให้ภาพวาดตรงนี้ไม่ดูไม่น่าเบื่อ
โคตรเวอร์เลย ไม่ได้กิน
ไม่เกี่ยว
แล้วถ้าสมมุติใครอยากให้อ้างทำอะไร
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
ในเทปต่อไปก็คอมเมนต์มาข้างล่าง
เอาแบบที่มันแบบพอเป็นไปได้นะบางคนแบบคอมเมนต์แบบตับปลาวาฬทอดอะไร
อือฮึ
ไม่เอาหรือมีแนวทางแนะนำติชมพิมพ์มาได้เลย
จะเป็นอาหารไทยจีนฝรั่ง
อือฮึ
ก็ทำได้หมด
ครับ
อือฮึ
ใช่ไหม
ได้แหละ
ยังไม่ได้ปรึกษาเลย
พู
ได้แหละ
ดมาขนาดนี้ก็ต้องได้แหละ
ได้แหละ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ตรงไหน
กดตรงนี้
หนูจะขึ้นตรงนี้
โอเคกดตรงนี้
ก่อนหนูขึ้นตรงนี้
กดตรงนี้
ตรงนี้
นี่เลยกดตรงหน้า ตัว Subscribe มันจะมาคาดตาเบสไว้นะครับ
ก่อนหนูไม่ได้ดูจะฆ่าตาพี่แทน
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้พอแล้วมั้งตัวนี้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 
สำหรับวันนี้นะครับ
เว็บตายเว็บตาย
รายการตะกั่วอะไร
สะดุ้ง
ต้องไปแล้วขอบคุณทุกท่านมากที่มารับชมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีคร
ครับ เย้
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะกิน
ไปกินกัน
Transition transition
ทาริยันเลยเหรอ
ล้ม
อันนั้นน่ะ transition แต่ถ้าอันเนี้ยเนี่ย
Transition
น่า transition โคตรไว ไว
มาเริ่มตอนปิดรายการเนี่ยนะ
มาก
นี่สแคต ล้างจานล้างจาน9 โมงเช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องล้างจาน บางวันก็ลืมล้าง BETTY ก็ต้องมาล้างให้ โจ มึงลืมอีกแล้วจานเยอะแยะกูต้องทำกับข้าวตอนเช้า กูล้างเองอีกแล้วนะโจ วันนี้ต้องถ่ายงาน3รายการตื่นขึ้นมาจูเนียร์ก็ตื่นสายไปดู location อ้าวจานที่หาย
เฮ้ยมุกก็ลงทุนเลยพี่
อ้าวเฮียจานชิบหาย
เฮ้ย ลงทุนมาก
เร็วมุก มุก
อุ้ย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  ขาเป็นรู พอแล้ว
มันเป็นตลกลงทุนจังเลยเรา
อุ้ยไอ้ซาดบาดมือ
โอ้ตลกก็ลงทุนอ่ะ
ไอ้เหี้ยอุ้ยบาดยาวเลย เหี้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยลึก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  ไอ้เหี้ยลึก
ไม่มีใครสนใจด้วยประเด็น
เดี๋ยว ของจริงของจริง
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ
ไหนดูหน่อยดิ
ผมผ่านิ้วเลยยังผ่าแล้วเลย
ลึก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 กูแรปไม่หนุกเลย
อุ้ยอุ้ยลึกจริง เอาเร็ว
มือขาด ล้างจาน
โอ๊ย
มือขาด มึงทำอะไรเนี่ย
ทำไมมันเปิดฝาแล้วเป็น
มึงทำอะไรกับมือกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมจุกมันเป็นอย่างนี้วะ
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเอาทิชชู่มาเช็ดแป๊บนึง
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยเป็นนาทีโคตรบั๊กดูดิเปิดมาเป็นงี้เฉย คือเหี้ยอะไรวะ จุกแม่งบีบหายไปไหนเนี่ย
นี่คืออ้างด้วยพี่โจหรืออะไรเนี่ย
จำไว้นะครับท่านผู้ชม ล้างจานอย่าเสือกแรป ต่อให้คุณแรปเป็นคุณก็อย่าเสือกแรปตอนล้างจานขนาดผมแรปไม่เป็นยังชิบหายขนาดเนี้ย นี่ไม่ได้เตรียมนะสดๆเลย เจ็บมาก
ก็เอามูฟ
แม่งเอ้ย
Can we for the magic in the air
ไอ้เหี้ย ความร่าเริงเมื่อกี้หายไปไหนหมด
ไอ้เหี้ยแม่งงอมือไม่ได้วะ เนี่ยโอ้โหเจ็บเลย
เอา มูฟ
โอ้ยมูฟเลยวันนี้ถ่ายงานด้วย